ยังไม่ล้างนะ
เอ๊ะเกี่ยวไหมกลัวแรงเลย
ครับก็ มาแล้วครับฟุตโซ่หัวปลาดุกครับ อ่าทำภาร ภารกิจโดยมากู้
ร้านไหนน่ะ
รถ โม้ปูนครับ
ร้านไหนน่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเมกาครับแปลงโฉมเป็นโดมิเนเตอร์ครับ อ่าตอนนี้ก็จะเอาฟุตโซ่หัวปลาดุกมาทำการกู้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเกาะโซ่ก่อนครับ ครับก็ฝากไปถึงฝากไปยัง
ไอ้เหี้ย
เอฟซี ทุกๆคนครับ
ครับ ครับ
ก็ฝากไป
ครับ ครับครับ
ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ
ไหนตาน้อย ไหนตาน้อย ไม่ใช่แกนี่ ไม่รู้ว่าจะแก
ครับก็จะทำการกู้ภาร จะทำภารกิจการกู้ รถโม้ปูนครับ โดมิเนเตอร์ครับห้าร้อยครับ
ยา
นี่ครับ อ่าก็จะมัดโซ่ก่อนครับ
พ่อไม่กินดูมาอยู่
ครับก็นี้จะเป็นฟุตโซ่ครับ อ่ารหัสก็คันนี้ก็จะเป็น อ่า
อ่าก็ระเบิดสองลูกครับ
ก็จะเป็น หกเอ็ม
ระเบิดสองลูกไม่อย่าเพิ่งมันมันดัง
หกศูนย์ ครับ เครื่องนี้ก็จะเป็น หก เอ็ม หกศูนย์ ครับหัวปลาดุกครับฟุตโซ่ครับ
ก็ ปะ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 ทำหาป่ะเดี๋ยวเราไปดูละ ไปห้องน้ำปะ
สิบล้อดึงจนสลิงขาดอ่ะ
ฮะ
สิบล้อดึงจนสลิงขาดอ่ะรถปูนายดึงจนสลิงขาดอ่ะ
ไหน ระเบิด เบิดอะไร
ระเบิดใหญ่
อื่นดึงแล้วทีนึงเหรอ
เออ
อืมสลิงขาดหมดเลยไปดูนู่นอ่ะ
ดึงละ
สลิงยับเยิน
นี่ครับฟุตโซ่ครับหัวปลาดุกครับ หก เอ็ม หกศูนย์ ครับ
หัวปลาดุกยังไงวะ
ฮะ
ก็ลานเจ้าของรถนะครับ
นี่ครับก็จะนี่ครับให้ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ประมาณสิบสองนิ้วครับ คันนี้ก็ออกมาจากอู่ช่างยาวครับ อยู่ชุมพลบุรีครับสุรินทร์ครับ ก็จะทำการกู้เจ้าโดมิเนเตอร์ครับ
ไป ห่างแล้วบอย
ห่างๆได้แล้วเอ้ยถอย
ระวังระวังระวัง
เอากิน
เดี๋ยวโซ่ขาด นี่ก็นี่ครับ อ่าก็ฝากไปยังแฟนเพจรถดำแต่งซิ่งแต่งสวยด้วยครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นโดมิเนเตอร์ครับ นี่ครับรถลากก็จะเป็นฟุตโซ่ครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง โอ หก เอ็ม หกศูนย์ ครับก็จะเป็นหัวปลาดุกครับ โอ้โห สุดจัดครับ ไม่ขึ้นครับ
ตายอีกแล้ว
เนี่ยเข้าขาดเลย ถ้าบินขาดครั้งหนึ่งแล้วเหรอ
เดี๋ยวมัดโซ่ใหม่ก่อนครับ โซ่ขาดไปแล้วครับ
จังหวะนี้
นี่ครับก็จะทำการกู้รถโมปูนครับโดมิเนเตอร์ครับ
พี่พูดซ้ำทำไมเนี่ย
เออก็ต้องพูดซ้ำเลยเนาะ พี่เคยถ่ายคลิปนี่ พี่บอย
ครับก็สวัสดีไปยังแฟนเพจรถดำแต่งซิ่งแต่งสวยด้วยครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น ฟุตโซ่ครับหัวปลาดุก
ลิงมาแล้ว นี่ลิงมาแล้ว ไม่ได้ถ่ายลิง ลิงอยู่นี่ สิบสองนิ้วครับบายบายบาย สองนิ้วครับ
อู้ช่างยาว
มันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม โอ้
ถอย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 
ไม่ถอยไม่ถอย
นี่ครับดูผมครับผมคือหลานผมครับ นี่นะผมก็ให้ เอาครับ ผมมา ไอ้หลบไอ้สัตว์จริง
ถอยถอยถอยเดี๋ยวสลิง
เด่นโดน่า
เวลา สลิงขาดนะมันโดนหน้า นี่ครับ จมอ่ะเกือบมิดล้อครับ
คิดล้อเลย เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ
ก็ตรงนี้ก็ช่วงเกี่ยวข้าวเมื่อกี้ก็ดินน่วมไปหมดเลยครับ
เอาเหรอเตะขาหัก เยี่ย เยี่ย
เดี๋ยวก็จะทำการกู้แล้วครับ
เยี่ย เยี่ย เยี่ย
เอาสิบล้อหัวปลาดุกครับมากู้รถโมปูนครับ
อ่าเยี่ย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 
เจ้าโดมิเนเตอร์ครับ
ไปเด้อ
นี่ครับ
เอาเลย
เลยเลยเลย โอ้โโอ้ยเรียบร้อยครับขึ้นแล้วครับ เจ้าโดมิเนเตอร์ห้าร้อยครับ นี่ครับอ่า ฟุตโซหัวประดูครับเป็น อาสากู้มากู้ รถโม้ปูนครับโดมิเนเตอร์ครับห้าร้อยครับ นี่ครับ ฟุตโซหัวประดูครับประแซงห้อยจุกเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ไหนถอยก่อน นี่ครับก็จะเป็นหลุมครับ หลุมอ่ารอยติดครับโคตรลึกเลยครับ นี่ครับอยู่กับชีหำน้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
ชีหำน้อยครับ ตัวใหญ่แต่ตัวครับแต่กระโดดเล็กนิดเดียวครับ
พ่อมึง ถ้ามึงเอาคลิปที่มึงพูด
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ